เราอะไรนะเออไม่ได้อยากบอกกันไหม
สารภาพเหรอ ยังไงเพื่อน
สารภาพว่าผมคิดถึงเพื่อนมากครับใช่ครับ
จริง คิดถึงเหมือนกันนะครับ ใช่ใช่ใช่
เอาวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
อ่าครับผมก็สนุกมากๆเลยครับแล้วก็พี่สกายพี่นานี้ก็คือเอาจริงๆนะ entertainer เลยทั้งร้องเพลงทั้งเล่นเกมผมแฟนคลับก็เยอะมากๆเลยก็ super idol
ก็คือยินดีกับพวกเราทั้งสองคนด้วยครับผม
อืม ครับผม
เรานั่งดูข้างล่างเราเห็น step พี่เขาเป็นไงบ้างเพราะเขาเป็น dancing ของ จี เอ็ม ที วี เขาสถาปนาเมื่อ
เฮ้ย
เขาจะเป็นประธานเมื่อกี้เมื่อกี้
กี้เลย
เฮ้ย step
เลยประธาน
ใครนะครับ
จุงนะเราดู
อ๋อ
S N
จริงจังไป
อ๋อ
อ่ะ
S to the N S to the N
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออดูดูว่าเขาเป็น step เป็นยังไงบ้าง
นี่ไงใช่ไหม
ใช่ไหมอะไรนะ ไอ้อะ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 ไร
ตีความออกไหม
แล้วกินด้วยกินด้วย
อ่ะตีความออกไหมที่ยังไง
กินด้วย
อะไรนะฮะ
ควักน้ำหรือว่าทำไมท่านี้อันนี้ที่เขาทำอ่ะ
อันนี้ อันนี้ทำอะไรดีอันนี้
ที่ชาบูไงที่ชาบู
อันนี้คีบคีบหมูคีบเนื้อคีบเนื้อ
อ่า
คีบเนื้อออสเตรเลียอ่า
ใช่แล้วต่อด้วยซูชิ อ่า
เออ
ด้วยความที่จุงเต้นเก่งจุงให้กี่คะแนนบนเวที
อะไรนะครับ
อ่ายังไงดี
ผมรู้สึกว่า พี่สกายเต้นเกิน
ได้เกินมาถึงยังไงนะ
อืม
อะไรนะครับ
ดีเกิน
เกินยังไง
คือดีเกิน
พูดให้หมดสิพูดให้หมด
คือ คือเต็มเต็มสิบเนี่ยผมให้สิบเอ็ดเลย
อ่า
ใช่
ไอ้ที่เพิ่มมามันมาจากไหนหนึ่งเนี่ยสิบเอ็ด
อะไรนะครับ
บอกไปเก่งเกิน
เก่งเกินครับ
เออแล้วถ้าเราต้องไปเต้นครบ
อะไรนะครับ
ของพี่สกายเราได้ไหม
ได้ไหม
คิดนานอีกแล้ว
ก็ก็ก็ได้อาจจะแบบเต้นเต้นไม่ไม่ดีเท่าพี่สกายนิดนึงอ่า
อ่าเพราะเมื่อกี้นานี้บอกว่าถ้าใครเต้นครบสกายเต้นลำบากเพราะว่าเขา
ทำไมครับ
แข็งแรงมากเลยอะ
เขามีสไตล์ของตัวเองไง
เออ
อ่
อ๋อ
เขาเป็นโนหนึ่งคน
า
ทุกคนทุกคนทุกคนเป็นศิลปินเดี่ยวครับ
เดียว เขาบอกเขาเป็นดูโอ
เขาเป็นดูโอกันเป็นดูโอ
อ๋อเป็นดูโอเหรอครับ
S to the N ไง
กัน
อ๋อ S to the
เอ
S to the
N
ส เอ็น
N baby
มาชนกันด้วยเมื่อกี้ไม่พร้อมกันด้วย
จริงเหรอ ไม่เหมือนพวกไม่แล้วพวกเราก็พวกเราพร้อมกันว่าหมัด
ดีครับ
signature
หมัดชนกันพร้อมกันปะ
ไม่ คือ คือข้างล่างที่ผมตบมือมันไม่ใช่อะไรนะ
อ่ะ อ่ะทำไม
ผมตบจังหวะอยู่หนึ่งสองหนึ่งสอง
อ๋อ ไม่ใช่ตบมือ congrats ไง
อ่า
เออ
เมื่อกี้เราเราเห็นนะ step ลูกลูกลูกเขา
ใช่เป็นไง
step ลูกๆเขา ผมนั่งนึกอยู่นานมาก อันนี้เขาซ้อมหรือเขาเขา
ว่า
random
อ๋อ
<laughs> แต่ว่า
มันมาจาก inner หรือเปล่า
มันเออผมผมเอ้ยจาก inner หรือเปล่าหรือว่า หรือว่านีโอนีโอน่ากับสมาย
อ่าคือจริงๆจริง
อ่า อันนี้เขาซ้อมกันนัดมาหรือเปล่าเออตอนแรกคิดอยู่คิดตั้งนาน
คือด้วยความจริงๆก็คือด้วยความเป็นหัวอกหัวพ่อนะไม่ใช่
เออ
โอ้ความเป็นพ่อโอ้
หัว
เออ
หัวหัว
ความเป็นพ่อ
ป๊าป๊าพ่อพ่อ
ความเป็นเป็นพ่อเป็นพ่อนะผมรู้สึกว่าแบบก็คิดอยู่ว่าเมื่อไหร่ลูกเราจะมีโอกาสได้แบบมาเต้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือ
เออ
แต่ใกล้แล้วไหมมีมีไหม
ว่าแบบ เห็นเห็นลูกเขาถืออันนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกพอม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 ใช่ไหมครับ
อืม ครับ ปอมปอม
ก็นึก ก็นึกไม่ออกว่าลูกเราจะถือพอมพอมยังไง
ไม่ไม่ต้องถือ
ลูกเราทำยังไงเออลูกเราทำยังไงอ่ะ
ปักเอา
เย็บติดไว้
เย็บไปเลย
เดี๋ยวติดเหรอ เดี๋ยวติดคือไม่หลุดด้วย
คือด้วยความที่ลูกเราเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะปักตรงตึ๊กอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
ปกติน้องมีเสาด้านซ้ายอยู่แล้วอาจจะมีเสาเพิ่มปึ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ เอ่อ
ไม่พอใจอะไร
แป๊บนึงอ่ะแป๊บนึงที่ทำที่ทำนี่คือได้ถามลูกหรือยังที่ทำปากเปิดเนี่ย
อะไรนะครับ คือจริงๆด้วยความที่เราเป็น
อืม
parents
อ่า
หรือว่าเราเป็นเอ่อหัวหน้าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
Yeah ครับผม
เราได้วางแผนชีวิตลูกไว้หมดแล้วว่าลูกจะเรียนที่ไหนกินยังไง
จริง
หรือว่าเข้าคอร์สแบบพัฒนา skill ต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะเราคิดเอาไว้
เรียนยังไงยังไง
เดี๋ยว
ว่าลูกเราต้องยังไงบ้าง
เพราะไหนเร่งด่วนที่ต้องเหมาะสมกับลูกเรา
อืม
หกขวบเนี่ยส่งเรียนเปียโนครับ
ครับ
เพิ่มทักษะสมองด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังด้านหน้า
แต่ลูกเราไม่มีมืออ่ะ
อืม
ไม่มีมือด้วย
ไม่ไม่ เราเห็นเห็นเห็น
เอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อน
มีมีพระอาทิตย์พระอาทิตย์ก็แบบ
อ่ะพระอาทิตย์อ่ะ พระอาทิตย์อ๋อแฉกพระอาทิตย์พอดีใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่แต่
แสงก็ออกโอเค
คิด
ก็
ปลดถอด
เผื่อลูกแล้วนะอันนี้
อ่าโอเค
มัน
เผื่อลูก
อย่าอย่า
เย็บทันนะมันเย็บทันนะจะเอามือ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดอะไรมาก ออกออกมาเจอคนกัน
ส่วนส่วนเรื่องแบบพัฒนาร่างกายอะไรอย่างเงี้ยดังก็สอนวิดพื้น
ก็เออ ใช่
วิดยังไงวะ
เขาไม่มีมืออ่ะ
วิทวิทไง ไม่คือแบบลอยได้
กล้ามท้องเก่งเลยแบบลอยเลย
ลอยได้ เออ
จริงๆเรางงว่าพอไม่มีมือเราอยากกลับไปเพิ่มมือให้ลูกเราไหม
ผมว่าเออลูกเขาน่ารักแล้ว
อ่า
เป็น perfect ใน way ของเขาใช่
แต่แต่เราคิดแต่ละอย่างให้ลูกนี่คือใช้มือหมดเลยนะ
ได้ไง
เออจริง ๆ มือกับขาลูกเราก็ไม่ต่างกันมากอืมเปียโนด้วยขา
อ่า
จริง
แต่ก็ไม่เบา
รู้สึกยังไงบ้างถ้าลูกได้มาดูที่เราสัมตอนนี้แล้วเขาเออเขาเปลี่ยนพ่อได้ไหมรู้สึกไหมเขารู้สึกว่าดูแบบ
น้อยใจ
อย่าง
นี่เลย search search พ่อใหม่ใกล้ฉัน
เออ กลัวลูกงงไหมว่าในสิ่งที่พ่อคาดหวัง
คือจริง ๆ แล้วคือความคาดหวังมันก็ต้องมีครับผมแต่สุดท้ายลูกชอบอะไร
อ่า
ลูกอยากเป็นอะไร ลูกอยากทำอะไรก็พ่อ support เสมอ
โอ้ยอยู่ดีจบสวยว่ะ
ครับ
ถ้า
อยู่ดีจบสวย
ลูกเรามีพรสวรรค์เรื่องการเต้นหรือเปล่า
พ่อคือพ่อมาเต็มเลยนะ
feel dad
อะไรนะครับ
และและอย่างดังอย่างดังเราจะสอนลูกทำอาหารนะ
โหยากยาก
ใช้มือ
แต่ ลูกบางคนบางคนคอมเมนต์มาลูกจะโดนไปเป็นอาหารหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นพืชเนี่ย แต่ว่าด้วยด้วยความเป็นป๊าป๊าก็ไม่มีทางเรารักลูกอยู่แล้ว เลี้ยงดูมาตั้งแต่ตั้งแต่ตัวเท่านี้
อ่า
อ่า ตอนนี้ตัวเท่านี้ละ
อ่ะสมมติถ้าคอมเมนต์มาว่าเออกลัวไปเป็นวัตถุดิบเราคิดว่าลูกเราเหมาะกับอาหารเมนูไหนสมมติเนี่ยสมมติที่ไม่ได้ชี้นำสมมติยังไม่มาจุ
พี่ไม่ได้ชี้นำเหรอ
เออ
เออสมมติสมมติว่าคอมเมนต์มาอย่างเงี้ยเราเป็นเชฟ
อ๋อ
ติดแกรมของเรา
อ่า อ่า ถ้าเกิดใจดีนะ ใจดีคงเหมาะกับเมนู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าเออไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยไม่ห้ามกันเลย
เออ
ไม่ไม่เหมาะสิใจดีควรมานั่งทานข้าวกับเราอ่า
อ่า
ถ้าถ้าวันถ้าวันที่เราขาดวัตถุดิบอะ
อ่ะถ้าไม่อย่างนั้นถ้า
หาวัตถุดิบ
วันที่เราเออกำลังทำอยู่แล้วขาดวัตถุดิบอะ
ขาดวัตถุดิบ
อ่ะช่วงนี้เป็นเชฟช่วงนี้เป็นเชฟเป็นไงใช่ไหม
อ่าอ่า ถ้าเกิดขาดวัตถุดิบนะ ใจดีไปซื้อให้พ่อหน่อยลูก อ่าเรา
รอด
ใจดีกับลูก
อ่ะและและถ้าจะต้องกินกับลูกอ่ะคิดว่าเมนูไหนจะ เหมาะสมกับลูกเราที่ติดแกรมตามสไตล์ใส่สุด โรยแป้งของเรา
หมอบลูกเราอะเอ่อลูกเราอาจจะกินซุปต้ม
เฮ้ย
กินปุ๋ย
กินเลย
ปุ๋ย
กินปุ๋ยกับซุปต้ม
แต่ แต่แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ปุ๋ยปุ๋ย
อ่ะแป๊บนึง
local นะครับ ต้องเป็นปุ๋ยนำเข้า
เออ
อ่า
ครับ
จากสหรัฐอเมริกา
อ่า
เกรด A
yeah the U S A
เกรด A บวกบวกบวก
อ่า
yeah
S ได้ดีมาก
อ่ะแล้ว
ครับ
ครับ
เรารู้ไหมว่าเมนูเนี้ยป้าป๋ากับพ่อพ่อต้องกินด้วยนะเพราะว่ากินร่วมโต๊ะกันไงครอบครัวไงพร้อมหน้าพร้อมตา
อ่
อ่
กิน
า
กินปุ๋ยใช่ไหมครับ
า ใช่ไงก็เมื่อกี้เราบอกไงเมนูเออ
ครับ ไม่จริง ๆ ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้โตไวๆ
หมายถึง
<laughs> หมายถึงพวกเรา
โอ้
เออถ้าเป็นนางเป็นไงบ้างหลายคนติดตามเราเมนูแต่ละเมนูที่ทำ
ใช่
อ่า
หลายคนถามว่ามันที่ขอโทษเลยมันกินได้จริงใช่ไหม
อู
ไม่เพราะดูการ
้
โอ
โรยแป้งนู่น้นี่นั่นมันดูยิ่งใหญ่ไง
อ่ากินได้กินได้ครับผมก็ถ้าเกิดที่เห็นทำแบบ portion ใหญ่ๆก็คือเอาไปแจกมูลนิธิอยู่แล้วหรือว่าบางทีแบบหน้าบ้านเราจะมีแบบคนกวาดถนนยาพี่ยามอะไรเงี้ยเราก็จะคอยให้เขาเรื่อยๆครับ
หมู่หมู่บ้านเขาคนเยอะด้วยครับ
ใช่
ไม่ต้องห่วงเรื่อง
นอกจากแค่แค่บ้านอ่ะก็คนเยอะแล้วใช่
ใช่
เวฟเนาะ
อ่าใช่ไม่ต้องกลัวแน่นอนครับผมใช่บริจาคทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
เอ อ แต่จริงๆมี
หรือว่าถ้าไม่หมดเดี๋ยวผมไปกินก็ได้
ใช่
แล้วเราได้ชิมเมนูไหนคุณได้ชิมเมนูไหนดังที่รู้สึกว่ามันว้าวมันมันต้องเปิดร้าน
คือยังคือ
ไหนบอกไปบอกไป
คือยังคือยังไม่ได้ชิมแบบที่เป็นเมนูแต่ชิมแต่ชิมแต่ชิม
โม้ไป เฮ้ย
แป๊บนึงย้อนแย้ง
อะยังไง
แต่ชิม
กันอยู่
โม้ไปโม้ไป
แต่ชิม แต่ชิมขนมของเขาแล้วเออ
เอ อมันถือว่าเป็นเมนู
คือ คือ no I mean like เขาเขาเรียกว่าอะไรแบบพวกขนมอย่างอื่นที่แบบยูทำไงแบบที่เป็นเมนูแบบนอกจากที่เป็นนาโอริอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือหลักๆได้กินนาโอริ
อ๋อ อ่า อ่า
ทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนกลาง
อ่า
หรือว่าเค้กแต่งงานก็กินมาแล้ว
อ่าอยากอยาก
เค้กวันเกิดเราก็เขาเป็นคนท
ใช่ใช่ใช่
ใช่อยากกินนี่ไหมอยากอยากกินโรลไหมครับโรลช็อกโกแลต
โร อ่าเอ้ยจริงๆพูดได้เลยนะคือโรลช็อกโกแลตเนี่ยเขาไม่ได้ทำขายแต่ว่า
ทำแล้วทำแล้ว
อร่อยจนอ่า
ำตอนนี้ทำแล้ว
อ่าคืออร่อยจนทุกคนบอกว่าเออทำไมไม่ทำขายจนเขาทำขายแล้ว
<laughs> ได้
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้พี่นางจะอยากตอบว่าเป็นแบบนี้ออกเปิดร้านเป็นมั้ยมีหน้าร้านของตัวเองมั้ยอยากอย่างนี้มั้ย
เดี๋ยว อ๋อใช่ครับผมก็อยากมีครับอันนี้ก็เป็นเอ่อสิ่งที่คุยกับครอบครัวเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ชวนมากินด้วยนะ
คิดว่ามันจะเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่
โอ้เป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่ก็อืมอาจจะให้ exact date ไม่ยังไม่ได้แต่แบบคอยติดตามดีกว่าคอยติดตามเรื่อย
เพราะก่อนหน้านี้อาจจะมีเป็นแบบ pop-up store เรื่อยๆเนาะตามแบบตามงานมีแบบเปิดเป็นแบบระยะสั้น
ๆใช่เป็นแบบพวกแนว pop up มากกว่าครับผม ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ insert นะคะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
หยุดกูก็หยุด หยุดกูก็หยุด
นะคะ นะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะตรงกลางค่ะ ตรงกลางค่ะนี้ค่ะ
ก็คือเราไม่โปรโมทงานเลยนะเว้ย
กลางที่ต่อเลยครับหนึ่ง
ข้างล่างข้างล่าง
ฝากด้วยนะครับ
ไปถ่ายรูปกันล้วนก่อนลูก